วันนี้เราก็จะมาทำกล่องสุ่มกันกล่องสุ่มผักผลไม้ แนวใหม่ นี่มีฝรั่ง ได้หยิบใส่ดิ
ฝรั่งนะ
ไอ้มัน
หยิบกัน
เอาเองก็ถ่ายดิเครื่องเองอ่ะ อย่าพึ่งข้าวโพดอย่าพึ่ง
เราคิดเหมือนกันเลย
มีฝรั่ง นี่ข้าวโพดนี่ข้าวโพด
แป้งข้าวโพดใส่หมดเลย
เออ
แล้วก็อันนี้ ตัวยาว
ถั่วยาวด้วยนี่ข้าวโพดเรา
นี่
เพิ่งเก็บเลย
อันนี้เอาไม่ได้นะ อันนี้ทิ้งนะ นี่ยาว
อ่าไหน เอออันนั้นแก่
เอาใส่เข้าไปด้วยนะ
นี่สายช่องนี้เลยครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูไอ้ด้าดิเขาว่าต้องเอามันหนังยางก่อนอุ้ยหนัก
อุ้ย
พวกเองนี่มันยังไง
หนักอะ
วางแฟงดิ
นะ อะไรล่ะ อ่ะปิดกล่องปิดกล่อง
เพิ่งเดี๋ยวเธอ
อันนี้ก็วางทับ
เละตุ้มเป๊ะหมดแล้วพวกเองเนี่ย ไหนอะแล้วเองถ่ายของเองมะเนี่ย
ทาน เหมือนกันเหมือนกันเลย
ยังเปื้อน ยังเปื้อนขี้ดินอยู่เลย
ไหน
ถั่วยาวเราอะไม่ได้ล้างเลย
ให้เขาล้างเอง
อืม กล่องสุ่มมูลค่ากี่บาทดี นี่ข้าวโพดโลกว่าเฮ้ย
ห้าร้อย
หนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างสี่อย่าง
ห้าอย่าง
เอาไป
อย่าง
สี่สิบบาทพออย่างละสิบบาท
ใช่
อืม ฝรั่งกี่ลูกเนี่ย
ไหน
ฝรั่งห้าลูก ลูกเบิ่มเบิ่ม นี่ฝรั่งน้องก๊อฟเพิ่งไปเก็บมาเลย
ปิด
เพิ่งเอาปิดปิดปิด เฮ้ยอันนั้นไม่ได้ เอาปิดปิด นี่หนูหนูต้องปิดอย่างนี้ เออเอานี้ก็ได้เอานี้ปิดก่อน
ถั่วไม่เอาไหม
ฮะ หืมถั่วแล้วเราเก็บไปต้มเองดีกว่า เอาพระเทพแปะดิ เฮ้ยไม่ได้ห่างไปอย่างเงี้ย ใช้ฝั่งนี้ นี่เอานี้ปิดก่อนได้ อ่า
เครื่อง
เองว่าจะมีคนซื้อของเราไหม ฮะ
เฮ้ยหาได้นะ หาให้หน่อยหาให้หน่อย ด้าแปะได้ปะ ประเทศไหนประเทศ ฮะ
นี่หนูสกอตเทปอยู่ที่นาก๊อฟ ไอ้ม้านเองเล่นหมดเลยไงเนี่ย
อะไร
ตะกอนเทปแปะแปะนู้นแปะตั้งแต่ขอบนู้นดิเธอ
เนี่ย
อืมนี่นี่หนู นี่นี่เอง
เนี่ย
อ่ะอ่ะถือไว้นะดึงดึงดึง
ห้าเจ็ด
ดึงก่อนดึงก่อน
ห้าแปด
ดึงออกไปดิ
ห้าเก้า
อะไรของเองวะ
เฮ้ยตัก
ไอ้อามาแปะให้ด้าดิไอ้ด้าดึงไม่เป็นอ่ะ เออเออ นั่นแหละ เพิ่งอย่าเพิ่งพอก่อนพอก่อนนี่ ประกบให้สนิทก่อน อ่า แล้วก็ดึง
ได้อย่ากดได้อย่ากด
อืม มันถอยถอยถอยทำให้ตึง
โหเรื่อยเลย
เออเดี๋ยว
โหแท้
เอาอีกรอบนึงไปอีกรอบนึง
ได้ปิดไอแบงรอบนึง
อืม
มีบางคลิปหนูถ่ายแนวนี้เว้ย
เออต้องรู้เออเออเออ
บางคลิปหนูถ่ายแนวนี้
อืมอืม อืมดึงตึงแล้วแปะลง
เรื่อย เรื่อย เอามา
ชืดมือขาดทำไงอย่าอย่าอย่าอันตรายเลยนะก๊อฟทำไง อีกทีนึงอีกทีนึงเดี๋ยวคนซื้อเขาเห็นว่าข้างในมีอะไร เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์โอ้โหแปะไม่แน่นเลย ได้อะกดนะ
ได้มันติดแล้ว
เนี่ย เฮ้ยพอแล้วแค่นั้นแหละ อุ๊ย โอเคนะครับเดี๋ยวก็จะไป หาคนซื้อก่อนจะมีคนซื้อหรือเปล่าไม่รู้
ใช่
bye bye ด้า bye bye เด้มา bye bye เด้
ได้ อันนี้มันเห็นในกล้อง
จะเอากล่องสุ่ม พืชผักผลไม้ที่เขาสั่งไปส่งนะครับ คนที่ซื้อก็เป็น คนที่อยู่โรงงานเดียวกับแม่นะครับก็จะออกไปซื้อ ดินด้วยนะครับก็เลยทางผ่านก็เลยจะเอาไปส่ง โอเคครับแล้วขอขับรถก่อน ครับก็ถึงโรงงานแม่ ก็เดี๋ยวจะยก ยก ลงไปไว้หน้าโรงงานนะครับ หน้าโรงงานเขาห้ามถ่ายบริเวณโรงงานเขาห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับก็ขอตัวก่อน เรียบร้อยแล้วครับลงมาส่งเรียบร้อยแล้วครับ ให้แม่เอาเข้าไปในโรงงานแล้ว ก็จะเดินทางกลับบ้าน โอเคครับ บ๊ายบายขอบคุณครับ